รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
All New อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพพลิกโลก ผ้าเบรกเบนดิก New MG Extender กระบะพันธุ์ยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนค่ะ เช่นเคยเลยในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเองค่ะ Tech Time วันนี้นะคะ ยังคงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยี แต่ว่าเราจะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากนั้น ก็ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ มอแรนคาร์ผู้ผลิตไฮเปอร์คาร์น้องใหม่จากสวิตเซอร์แลนด์เตรียมผลิตไฮเปอร์คาร์รุ่นแรกของพวกเขาแบบจำกัดจำนวนภายในปี 2023 โดยจะแยกเป็นรุ่นระบบขับเคลื่อนปลั๊กอินไฮบริดและก็รุ่นไฟฟ้าล้วนแบบแบตเตอรี่ ทั้งคู่จะใช้เทคโนโลยีที่ถ่ายทอดมาจากสนามแข่งโดยตรง แม้จะเป็นผู้ผลิตน้องใหม่ แต่ว่าบุคลากรผู้พัฒนารถไร้นามรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดา เนื่องจากผู้ก่อตั้งบริษัทมอแรนก็คือเบอร์นาร์ด มอแรน อดีตนักแข่งและหัวหน้าทีมมอแรนเรซซิ่งซึ่งส่งทีมลงแข่งขันรายการ Endurance FIA World Endurance Championship Class LMP2 ฤดูกาล 2015-2016 ซึ่งได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยีของรถรุ่นนี้ร่วมกับเอริก บูเรีย อดีตวิศวกรและก็ Racing Director ของ McLaren F1 ทีม ซึ่งแฟนๆ F1 ก็จะรู้จักกันดี ข้อมูลณปัจจุบันไฮเปอร์คาร์รุ่นนี้จะใช้แชสซีแบบโมโนคอร์สคาร์บอนไฟเบอร์ ในขณะที่ชิ้นส่วนตัวถังจะผลิตจากวัสดุผสมน้ำหนักเบาที่เรียกว่า Amplitex ใช้เส้นใยลินินธรรมชาติแทนที่คาร์บอนปัจจุบันใช้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ในแวดวงมอเตอร์สปอร์ต เช่น รถแข่งของทีม McLaren และ Porsche ซึ่งในรถ F1 ฤดูกาล 2021 ของ McLaren นั้นก็นับเป็นครั้งแรกที่มีการติดตั้งเบาะน้ำหนักเบาแบบ Natural Fiber จุดเด่นของ Amplitex ก็คือการให้ความแข็งแรงเทียบเท่าชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์ มีความเหนียวปราศจากฝุ่นสารพิษเมื่อเกิดการแตกหัก ลดปริมาณคาร์บอนฟุตพรินท์ลงได้ 75% เมื่อหมดอายุการใช้งาน และก็มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำลงถึง 30% รวมแล้วรุ่น Plug-in Hybrid จะมีน้ำหนักตัวประมาณ 1,370 กิโลกรัม ส่วนรุ่นแบตเตอรี่ 1,250 กิโลกรัมเท่านั้น ชุดระบบขับเคลื่อนของเวอร์ชัน Plug-in Hybrid จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน V10 ความจุ 5.2 ลิตร จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวแยกหมุนล้อคู่หน้า ส่งกำลังด้วยเกียร์บ็อกซ์ของ Xtrac มีมอเตอร์เจเนเรเตอร์ เทคโนโลยี MGUK แบบเดียวกันกับตัวแข่ง F1 WEC และก็ Formula E เชื่อมต่อกับระหว่างเครื่องยนต์และชุดเกียร์แบบแบตเตอรี่แพ็คความจุ 4.5 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังรวมทั้งระบบประมาณ 1,100 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมดไฟฟ้าล้วนวิ่งระยะทางได้ประมาณ 50-70 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมในการขับ ส่วนเวอร์ชันแบตเตอรี่ก็จะแยกหมุนล้อทั้ง 4 ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแม่เหล็กถาวร 4 ตัว ส่งกำลังด้วยเกียร์ทดรอบ Reduction Gearbox เก็บประจุไฟฟ้าด้วยแบตเตอรี่แพ็คความจุ 70 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังสูงสุดผลิตได้ 1,950 แรงม้า ความเร็วสูงสุดเท่ากันที่ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางในการวิ่งไม่ได้ระบุ ในเบื้องต้น พวกเขาคาดว่าโปรโตไทป์ของเวอร์ชัน Plug-in Hybrid จะเริ่มวิ่งทดสอบได้ก่อนภายในช่วงปี 2021 นี้ จากนั้นเวอร์ชันแบตเตอรี่ก็จะสามารถวิ่งทดสอบได้ในช่วงปี 2022 จำนวนการผลิตจำกัดเอาไว้ที่ 73 คัน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ 2,300,000 ฟรังก์ หรือราวๆ 73.4 ล้านบาท
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Tech Time ที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ค่ะ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องไปพักชมโฆษณากันก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อช่วงหน้าค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ผ้าเบรกเบนดิก สนับสนุนรายการโดย ติดฟิล์มลามิน่าวันนี้ ฟรีประกันโควิด New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของทริปไดค่ะทริปไดสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังคงเป็นการทดลองขับรถยนต์เช่นเคยค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปทดลองขับรถยนต์รุ่นใดนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้บุกถึงบ้านกันอีกแล้ว มาบุกขนาดนี้นะ วันนี้ก็ชิวๆกันไป เอาง่ายๆเลยอยู่บ้านเหงาๆหาเรื่อง เขาเรียกว่าหาเรื่องทำ ก็ตอนนี้โจทย์แบบมีอันนึงนะ คือตอนนี้เดินดู มันยังมีที่ว่างให้ลงต้นไม้อีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มีรถด้วยค่าย Suzuki ก็ส่งตัวเจ้า Suzuki Swift GL Plus มาให้ ตัวปี 2021 นี่แหละ แต่เป็นรุ่นพิเศษที่มีแต่งมาให้ เดี๋ยวเราขับไปกับแหม่มหน่อยเป็นเพื่อนกันไปหาต้นไม้ มาลงที่บ้านนิดนึง เสริมมงคลชีวิต อันนี้นะเป็นตัวพิเศษนั่นคือบอกแล้วสเกิร์ตรอบคันดูข้างหน้าก็ ก่อนขึ้นขอชมหน่อย มี สเกิร์ตเลยอ่ะเต็มๆเลย แล้วก็มีสติกเกอร์ปาร์ตเข้าให้ ไฟเฟยทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ ต้องบอกก่อนนะมันเป็นเรื่องของเอาชุดแต่งเข้ามาใส่ใน GL Plus ตัวนี้ แล้วก็มันต่อเนื่องตรงนี้ในสเกิร์ตตัวนี้ เขาเป็นสเกิร์ตที่ต่อเนื่องคือมีซุ้มล้อมาให้ติดมาเลย เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็มีสเกิร์ตข้างมีสติกเกอร์เข้ามาให้ เนี่ยแนวนี้มาเลย มาดูท้ายก็สเกิร์ตด้านท้าย ถ้าสเกิร์ตท้ายนี่ ก็จะมีเรื่องของการแต่ง ให้มีเหมือนดูสองท่อ ท่อจริงมีตัวเดียวนะ ท่อจริงอยู่นี่ท่อหลอก ให้เป็นตัวสเกิร์ต แต่งสวยมา ก็สังเกตได้เพราะว่าตัวนี้มันตัวดำก็จะเป็น มีเส้นแดงตัด ก็ดีค่ะ ดูเป็นสปอร์ตดี นะก่อนไป โอเคอ้อนี่ก็มีสเกิร์ตตรงนี้ด้วย สเกิร์ตด้านบน สเกิร์ตหลังคา แล้วก็ ครีบฉลาม โอ้โห ไม่เคยเอื้อมถึงเลย เพราะมันรถเล็ก <laughs> อ่ะ พอละชมโฉม ของตัว Swift GL Plus ตัวพิเศษที่แต่งมาละไป อ่ะ อันเนี้ย เห็นแล้วก็แวะเลย สวนป้าอิน จะอยู่ริมเลยริมถนนฝั่งถ้าคุณเข้ามาจาก ปากทางจะอยู่ขวามือนะสวนป้าอิน ที่นี่จะแบบมีต้นไม้เยอะมากเขาแบ่งเป็นโซนด้วยอันนี้จะเป็น ต้นเล็กๆก็โซนตะบองเพชร ที่นี่ก็จะมีนี่ด้วยนะเมล็ด ที่คุณเอากลับไปปลูกได้แล้วก็ด้านในจะมีกาแฟนะคะหรือคาเฟ่ซึ่งมันมองว่าที่นี่น่ารักมากเลยที่สวนป้าอิน เราไปดูต่อจะไปเอาที่ฟอก เขาบอกว่าพี่ก็แนะนำว่าให้เป็นตะบองเพชร ตะบองเพชรอ่ะช่วย ฟอกอากาศได้ดีที่สุดคุณไม่ต้องไปหายี่ห้อเมืองนอก ไป นะได้แล้วได้แล้วได้หนึ่งแล้ว พี่เขาแนะนำว่าให้มาเอาอันนี้ก่อนนะคะ เรามือใหม่ค่ะ มือใหม่ต้องหาต้นที่แบบว่า ปลูกง่ายๆแล้วก็เขา อดทนเยอะซึ่งจะเหมาะกับคนมือใหม่ก็คือเนี่ยโต๊ะเนี่ยทั้งโต๊ะเลย เหมาะกับคนมือใหม่ เพื่อ นี่อันนี้ เห็นไหมแม่นแล้วแม่นแล้ว นี่เก่งแล้วเก่งแล้วแมม3แล้วเอา แต่มันเป็นต้นที่ดูแปลกๆดีอ่ะ อันนี้เอาความแปลกนะ ไม่ได้มีความรู้เลยแต่จะไปฝึกหัด ปลาครบแล้ว6ต้นเห็นมันเป็นสีออกส้มๆ ตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มาก ธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ ชอบอ่ะ มาหายเหนื่อยแล้ว เราจะกลับกันแล้วเพราะว่าได้ของแล้วนะ ก็ใครว่างๆแวะมาหาต้นไม้ได้นะ ที่สวนป้าอิน คลอง15รังสิตนะคะ มีกาแฟให้คุณดื่มด้วย ตอนนี้เสร็จภารกิจแหม่มแล้วในวันนี้ ไปเราจะกลับแล้วอย่าลืมนะคะ ติดตามแหม่มอีกหนึ่งช่องทางนะ ทางช่อง YouTube ชื่อรายการสาวเรื่องรถติดตามได้ ตอนนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกัน โอ้โหสวัสดีนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามาสู่ช่วงทิปได้วันนี้ ตอนนี้เนี่ยแหม่มทำหน้าที่แทนคุณผู้ชมเลย นั่นคือการหาคำตอบเรื่องของศูนย์บริการของค่าย Great Wall Motor นะจ๊ะ ที่นี่นะคะสำหรับในส่วนของ Partner Store ที่อยู่บนถนนพระราม 5 เข้ามาปุ๊บเจออะไรบ้างป่ะเดี๋ยว เราเข้าที่ด้านหน้าไปเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะแหม่มเคยบอกแล้วว่าน้องทีมงานตรงนี้จะใช้คำว่า I am
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ I am Anfield นะคะ เป็น I am ของสาขา GWM พระราม 5 ค่ะชั้นแรกนะคะของเราก็จะเป็นแผนกต้อนรับนะคะ มีเคาน์เตอร์บริการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวข้างนอกนะคะ จะเป็น PDI รถยนต์ค่ะ แล้วก็มีห้องส่งมอบด้วยนะคะ
โอเค
ใช่
นั้นเดี๋ยวรบกวน I am Phil
ค่ะ
ไปด้วยกันว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเมื่อทุกคนเข้ามาที่สาขาของพระราม
ค่ะ
5 เนี่ย ไม่ต้องตกใจนะคะ พอเข้ามาถึงเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย บอกแล้วมันจะต่างจากของคำว่าโชว์รูมรถยนต์ทั่วไป แต่ที่นี่จะกลายเป็นเรื่องของการสวิต
ใช่ค่ะ
งั้นขอดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง เอาล่ะจุดนี้ที่ให้บริการเนี่ยมีอะไรบ้างคะตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมคะ โดยรวมแล้วก็เป็นการ
ค่ะ
PDI รถใหม่นะคะแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ให้กับลูกค้าติด
อืม อืม
kick sensor ติดอุปกรณ์ตกแต่งค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้านะคะ
ค่ะ
เข้า10,000 โลแรกอะค่ะ ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่นี่ได้เลยค่ะ
จากจุดนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าพี่อยากมาตรวจเช็ค
ค่ะ
รถที่จะอยู่ที่นี่ในจุดนี้ที่ให้บริการ
ใช่ค่ะ ใช่จุดนี้เลย
อ๋ออัพซอฟต์แวร์ก็ตรงจุดแถวนี้หมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็นบริเวณนี้ทั้งหมดค่ะ
และจุดที่ส่งมอบรถ
ส่งมอบรถจะมีห้องสองห้องค่ะใช่ค่ะ
จุดด้านนู้น อ๋อ
เป็น ห้องส่งมอบโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อโอเคเลยอันนี้พวกส่งมอบแล้ว
ใช่ ค่ะ
แต่พี่เป็นคนที่เข้ามา เยี่ยมชมที่
ค่ะ
Partner Store แห่งนี้
ค่ะ
พี่อยากดูรถ
ถ้าเกิดที่นี่นะคะดูรถจะอยู่ที่ชั้น3
ถ้าอยากดูรถที่นี่นะต้องขึ้นไปที่ชั้น3นะจ๊ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปเราไปดูกันต่อ ตอนนี้รถที่โชว์อยู่ก็จะเป็นของรุ่นฮาวาทั้งหมด
ใช่ค่ะ ก็จะมี 2 รุ่นนะคะ ถ้าอย่างที่โชว์อยู่รถสีดำนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Ultra ค่ะ ตัวท็อปสุดค่ะ
ไหนขอไปดู
นี่ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Ultra กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟตัดหมอกค่ะ
อ๋อ ถ้ารุ่นท็อปคือให้ดูตรงนี้เลยกระจังหน้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ
นั่นคือตัวท็อปเลยที่คุณเห็น
ใช่ใช่ค่ะ
และด้านท้ายเหมือนกันหมด
ท้ายเหมือนกันค่ะ
อ๋อ แต่ถ้ารุ่นท็อปให้ดูข้างหน้าอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ซันรูฟค่ะที่เด่นๆเลย
ใช่ค่ะ โอเค ทีนี้มันมีในส่วนหนึ่งที่ที่นี่จะพิเศษอย่างหนึ่ง คืออันนี้คุณผู้ชมปกติเนี่ย ตามโชว์รูมต่างๆเนี่ยเวลารถที่มาพัก
ค่ะ
เพื่อเตรียมส่งมอบหรือเอามาโชว์หรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ละที่ส่วนมากจะจอด อยู่ตากแดด
ใช่ค่ะ
เพื่อ แล้วคิดดูมันจะกี่วันอะ แต่ที่นี่
มีเก็บไว้ด้านบนค่ะ
อยู่
ใต้อาคารเลยไม่โดนแดดค่ะ
ไหนๆแล้วที่แหม่มมาเยี่ยมนะก็เลยขออนุญาตน้องไอแอม ฟิลแล้วเมื่อกี้นี้ตารางแหม่มลงตัวเดี๋ยวจะลองทดลองขับไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราหลังจากทดลองขับเราจะไปแวะเรื่องของ ซ่อมสี
ทางหน้าจอนะคะ ด้านแรกนะคะ ปุ่มโฮมค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ map นะคะ รถของเรานะคะ สามารถดู map ของรถได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็รถของเรานะคะ ก็จะมี 4G ด้วยนะคะ มี eSIM ในรถนะคะ ใช่ค่ะ ส่วนหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่ารถยนต์นะคะ อย่างที่พี่แหม่มนะคะ ขับอยู่จะเป็นโหมด Eco นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะคะ
ก็แล้วแต่ตามใจอยากขับแบบไหนโอเค
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดค่ะ โหมดมาตรฐาน
ค่ะ
ประหยัดค่ะ สปอร์ตค่ะ แล้วก็พื้นหิมะนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบขับแบบพวงมาลัยเบาค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 3 โหมดค่ะ มีเบาสบายสปอร์ต ที่พี่แหม่มขับอยู่จะเป็นโหมดสปอร์ตค่ะ
นั่นแหละมันสนุก <chuckles>
ใช่ค่ะ ก็จะหนักขึ้น ส่วนระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดด้านหน้ารถนะคะ หรือว่าระบบเบรกฉุกเฉินความเร็วต่ำเนี่ย ทางฟิลนะคะ ก็ได้เปิดไว้ให้พี่แหม่มหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
การขับขี่อัจฉริยะค่ะ ก็ตั้งเป็นระบบความปลอดภัยไว้ให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าและด้านข้างนะคะ ตัวช่วยตรงเลน ถ้าเกิดว่าอยากเปิด lane assist นะคะ สามารถเปิดปิดได้เลยค่ะ อย่างตัวนี้ฟิลตั้งเป็นระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนให้นะคะ
ค่ะ โอเค
เวลาเลี้ยวนะคะ ก็กล้องเราก็จะติดขึ้นมานะคะ เมนูนี้สามารถเปิดปิดได้นะคะ
แต่จริงๆอ่ะแหม่มแนะนำคุณผู้ชมควรเปิด
ค่ะ เพื่อจะได้เห็นรอบด้านข้าง
เพราะว่า ใช่เพราะว่าแต่ละเส้นทางเนี่ยเราไม่คุ้นเคยกับเส้นทางตรงนั้นอ่ะ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าเนี่ยเหมือนฟุตบาทอย่างเงี้ยที่คุณเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันถ้าเราไปเกี่ยวก็เสร็จเหมือนกัน
ใช่ค่ะ สามารถดูในส่วนของสถานะการขับขี่ของเราค่ะ ว่าตอนนี้ขับเคลื่อนแบบไหนค่ะ
อันนี้เป็นการโชว์เรื่องของการใช้พลังงานนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะแหม่มกับ I am Phil Phil เนี่ยพามาชมในส่วนของ ซ่อมสีตัวถัง
ค่ะ
จะบอกคุณผู้ชมว่า ไม่เล็กนะคะ ใหญ่นะคะแต่ขออนุญาตบอกนิดนึงในส่วนของโชว์รูมที่สาขาพระราม 5 เนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของ Partner Store จะอยู่ตรงจุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่จุดที่ซ่อมสีเนี่ยมันต้องบอกว่าเขาต้องแยกออกมา เพราะว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะว่า
สิ่งแวดล้อมค่ะ
ทุกอย่างต้องทำเพราะฉะนั้นที่ เอาง่ายๆเจ้าของที่สาขาพระราม 5 เนี่ย
ค่ะ
อันนี้คือศูนย์ซ่อมสีใหญ่นะ ไปเดี๋ยวเราจะ ไปที่นู่นต่อนะคะเพื่อ
ได้ค่ะ
ไปดูที่ว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ได้
เอาล่ะแหม่มเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะสำหรับ Great Wall Motor นะคะสำหรับในส่วนของโชว์รูม หรือที่เขาเรียกว่า Partner Store นะคะในส่วนของอันนี้ ที่สาขาพระราม 5แหม่มย้ำก่อนนะมันมีหลายสาขา เรามาที่นี่แล้วก็จุดต่างที่มันอยู่ในห้างสรรพสินค้า นั่นคือจุดนี้คุณสามารถ ขับรถออกไปทดสอบได้เลย
ใช่ค่ะ
เนาะฟิลอ่ะวันนี้ต้องบอกว่า ทุกมวลทั้งหมดต้องขอขอบคุณ I am Phil นะคะที่ให้ข้อมูลพี่แล้วก็ให้ข้อมูลคุณผู้ชมแล้วก็คนที่สนใจในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Haval H6 นะคะที่อยากจะมาสัมผัสรถหรืออยู่ใกล้ๆแถวพระราม 5 คุณมาแถวนี้ได้เลย
ค่ะ
ปะเราลาไปด้วยกันเลยจ้ะแล้วก็เจอกัน เทปหน้าจ้ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะยังไงนะคะก็อย่าลืมมาติดตามช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้กันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ผ้าเบรกเบนดิก สนับสนุนรายการโดย ติดฟิล์มลามิน่าวันนี้ ฟรีประกันโควิด รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up New MG Extender กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง
ค่ะก็มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของการอัปเดตข่าวสารในช่วง
Motor News ค่ะ
ค่ะ
Motor News สัปดาห์นี้นะคะ พวกเราก็ได้รวบรวมข่าวสารจากรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เอามาอัปเดตคุณผู้ชมกัน จะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมกันกับเราตอนนี้ได้เลยค่ะ
นิสสันเปิดตัว GTR ใหม่ Limited Edition สำหรับที่ประเทศญี่ปุ่น 2 รุ่น ได้แก่ GTR Premium Edition T-Spec ติดตั้งเบรกคาร์บอนเซรามิก สปอยเลอร์หลังแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ฝาครอบเครื่องยนต์พิเศษสำหรับรุ่น Limited Edition และตราสัญลักษณ์เฉพาะด้านหน้าและด้านหลัง โดยแผนการจำหน่ายรุ่น Limited Edition จำนวน 100 คัน นอกจากนี้มีการเพิ่มสีตัวถังใหม่สำหรับรุ่น T-Spec โดยเฉพาะคือ สีม่วง Midnight Purple และสีเขียว Millennium Jade ได้รับการพัฒนาโดยเน้นที่สมรรถนะในการขับขี่ให้เพิ่มมากขึ้น จาก Nissan Motorsport หรือ Nismo หลังคาคาร์บอนไฟเบอร์ และฝากระโปรงท้ายแบบพิเศษ ตกแต่งภายในเฉพาะตัว ใช้ล้ออัลลอยฟอร์จจากเรย์สีบรอนซ์และระบบกันสะเทือนที่ใช้ประโยชน์จากการลดน้ำหนักใต้สปริง ขอบล้อที่กว้างขึ้น Lexus เปิดตัว Lexus RX รุ่นปรับปรุงใหม่ รถยนต์ crossover กระจังหน้า Spindle Grille ดีไซน์ใหม่ ช่วงล่างใหม่ เทคโนโลยีความปลอดภัย Lexus Safety System Plus Generation ที่ 2 ที่มาพร้อมกับ Blade Scan Adaptive High Beam System เทคโนโลยีปรับไฟสูงต่ำอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติขณะถอยจอด มาพร้อมสีใหม่ Sonic Chrome และ Sonic Iridium Ford เดินหน้าเสริมแกร่งเยาวชนไทย พัฒนาความคิดเชิงนวัตกรรมพลังบวก จัดโครงการ Ford Plus Innovator Scholarship 2021 เวทีประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์ในหัวข้อ นวัตกรรมพลังบวกเพื่อโลกที่น่าอยู่ ชิงทุนการศึกษาจำนวน 20 ทุน มูลค่ารวม 840,000 บาท ซึ่งในปีนี้ได้ขยายขอบเขตของการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ครอบคลุม 3 มิติ คือ นวัตกรรมเพื่อสุขภาพ นวัตกรรมเพื่อความปลอดภัยและภัยพิบัติ นวัตกรรมเพื่ออาชีพและธุรกิจสตาร์ทอัพ โดยนักศึกษาทั้งในระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาที่สนใจ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ 20 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม 2564 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เข้าตรวจเยี่ยมและรับฟังรายงานผลความคืบหน้าโครงการ Factory Sandbox พร้อมเยี่ยมเดินชมกิจกรรมการฉีดวัคซีนกลุ่มพนักงาน ณ ศูนย์การผลิตรถยนต์มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี ในการฉีดวัคซีนให้แก่พนักงานภายใต้โครงการ Factory Sandbox ซึ่งโครงการนี้เป็นมาตรการของรัฐที่ช่วยยกระดับความปลอดภัย และลดโอกาสการติดเชื้อโควิด -19 ให้แก่พนักงาน ครอบครัวของพนักงาน และชุมชนโดยรอบ การช่วยเหลือชุมชนและสังคมให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปแล้วนะคะในรอบสัปดาห์นี้มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วแต่ว่าก่อนจะจากกันไปเช่นเคยเลยสามารถติดตามรายการเราได้ทาง
3ช่องทางเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะรายละเอียดก็จะเป็นตามที่อยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของเรา2คนแล้วพบกับเรา2คนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ